ฉันชื่อปานะ เดิมทีนั้นฉันเป็นคนตั้งใจเรียน ขยันอ่านหนังสือ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งสิ้น เพราะฉันรู้ดีว่า ฉันเป็นความหวังเดียวของพ่อแม่ที่เหลืออยู่ ฉันต้องเรียนให้จบ ทำงานดี ๆ มีเงินเลี้ยงพ่อกับแม่ให้สุขสบาย
ด้วยดีกว่า
เออ
มันจะได้ใช้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ของลดราคา
เออช่วงปีใหม่เนอะของลดเยอะ เฮ้ยมึง
เคยมีคนบนโลกบอกไว้ว่า
นั่นดิวะ แม่งใช้โทรศัพท์รุ่นโคตรเก่าเลยวะ
อย่าไปใส่ใจกับพวกที่ชอบนินทาเพราะมันไม่คุ้มค่าที่ทำให้เราเสียเวลาและความรู้สึก
เออว่ะ แต่ว่า ดูรองเท้ากับกระเป๋าด้วยดิ
แต่คงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูก
พูดอย่างนี้เขาก็ได้ยินหรอกมึง
เขาไม่ได้ยินหรอก
นินทา หากไม่พบเจอกับตัวเอง
แต่แบบ
ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ใส่ใจกับคำนินทา จนคิดไปว่า
โทรศัพท์รุ่นไหนวะไม่รู้เลย
ความสุขในชีวิตที่แท้จริงนั้นคือการได้มี
เฮ้ย ดูเธอคนนั้นดิ ไอ้เหี้ย น่ารักอ่ะ
แม่งแจ่มว่ะ
เออ มีแฟนยังครับ เออ ด่าพ่อด้วย
กับใคร กิ๊ก กิ๊กนี่เป็นผู้หญิงเหรอ
กิ๊กใช่
ฮะ
ดูผู้หญิงคนนั้นดิ
เออ
ไม่เชิงว่ะ
แม่งแต่งตัวเดินอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แต่งตัวอะไรอ่ะเอ้ย
ไม่ผ่านอ่ะ
เทียบกับคนเมื่อกี้ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ได้อะ
น้องคะน้องคะสนใจไปเป็นนางแบบให้กับพี่ไหมคะเนี่ยสูงยาวเข่าดีหุ่นดีอย่างนี้เนี่ยหุยเหมาะมากเลยเนี่ยคอลเลกชันนี้นะคะได้เงินเดือนไม่ต่ำกว่าหมื่นนึงเลยนะหมื่น up เลยนะเนี่ยสนใจไหมจะได้มีรายได้เนี่ยไปซื้อของเนี่ยอยากได้อะไรเนี่ยซื้อของช้อปปิ้งเครื่องสำอางอะไรมีหมดมีหมดอยากได้ไหมอยากได้เงินเยอะๆไหม
อยากได้ค่ะ
เนี่ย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 ติดต่อเนี่ยนำบัตรนะคะนำบัตรเนี่ยติดต่อมาหาพี่นะ
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันนี้
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะนัดวันถ่ายแล้วก็เนี่ยถ่ายได้ตังค์เยอะจริงๆสนใจเป็นงานที่น่าสนใจมาก
มันยากนักที่จะทำให้ชีวิตมนุษย์เรา รู้จักคำว่า พอ แม้แต่ตัวฉันเอง ฉันเอาตัวเองไปอยู่กับโลกมายา เวลาทั้งหมดที่มีจะถูกใช้ไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ เลือกหาของใช้ เครื่องสำอาง ตามดาราดัง แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดทุ่มเทไปกับการอ่านหนังสือ เหมือนอย่างที่ฉันเคยทำ จนกระทั่ง
มึงออกแล้ว เช็คดูดิว่าได้เท่าไหร่วะ นี่ลุ้นเยี่ยจะแตก อิงมึงอะติด F ชัวร์มึงไม่ค่อยเข้า อุ้ยพวกเราไม่ติด F เว้ย เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
ผลการเรียนที่ฉันเคยทำมันได้ เอ ทุกตัว กลับกลายเป็นว่าฉันติด เอ ทุกตัว มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นัก แต่มันก็เกิดขึ้นกับฉันแล้ว ฉันได้แต่มองย้อนดูอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ไม่มีโอกาสจะย้อนกลับไปแก้ไข แต่อย่างน้อยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนในชีวิตที่ดี ที่มันจะทำให้ฉันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับความโลภอีกต่อไป อย่าพังเพราะไม่รู้จักพอ ตัณหาที่มีปัญหาคือความโลภ ความอยากที่เกินพอดี เหมือนทะเลไม่เคยอิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยอิ่มด้วยเชื้อ ธรรมชาติของตัณหาคือยิ่งเติมยิ่งไม่เต็ม ทุกอย่างดูคุณค่าที่แท้ ไม่ใช่คุณค่าเทียม เช่น คุณค่าที่แท้ของนาฬิกาคืออะไร คือให้ดูเวลา ไม่ใช่มีไว้ใส่เพื่อความโก้หรู คุณค่าที่แท้ของโทรศัพท์มือถือคืออะไร คือไว้ใส่เพื่อสื่อสาร แต่องค์ประกอบอื่นๆที่เสริมมา ไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงของโทรศัพท์เลย เราต้องถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม คุณค่าที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นอยู่ตรงไหน ตามหาแก่นของชีวิตให้เจอคำว่าพอดี คือพอแล้วจะดี รู้จักพอก็จะพบกับชีวิตที่มีความสุข ท่านววชิระเมธี
มีแฟนยังครับ ถามพ่อด้วย
น้องคะน้องคะสนใจติดต่อเอ้ยสนใจไปเป็นโมเดล
มึงไม่ติด F ไม่ติด F ด้วยอะมึง